กิจกรรมการถอดบทเรียนฐานเกษตรยุคใหม่บ้านธาตุใต้หัวใจพอเพียง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริรัตน์พรหมแก้ว เป็นครูแกนนำฐานเกษตรยุคใหม่บ้านธาตุใต้หัวใจพอเพียงค่ะ สำหรับการจัดการเรียนการสอนในฐานเกษตรยุคใหม่บ้านธาตุใต้หัวใจพอเพียงนี้ ครูจะต้องมีความรู้ในการจัดทำแผนเวอร์ชัน3.3 การทำเกษตร การปลูกผักปลอดสารพิษ ชนิดของดิน เวลาในการดูแลรักษา การจำหน่าย และการนำเทคโนโลยีชีวภาพเข้ามาใช้ค่ะ ทั้งนี้ครูต้องมีความเมตตากรุณาต่อศิษย์ ความซื่อสัตย์สุจริต ความเสียสละ และความรับผิดชอบต่อนักเรียนและหน้าที่ที่รับมอบหมายค่ะ ในการทำกิจกรรมนี้ครูจะต้องเลือกกิจกรรมให้เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน สถานที่ เวลาให้เหมาะสม และเตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้เพียงพอต่อการเรียนรู้ค่ะ ซึ่งก่อนทำกิจกรรม ครูจะต้องมีการจัดเตรียมแผนเวอร์ชัน3.3 เตรียมวัสดุอุปกรณ์ สถานที่ให้พร้อมต่อการเรียนรู้ และจัดซื้อจัดจ้างตามราชการค่ะ โดยการทำกิจกรรมนี้นะคะ จะส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักวิธีการปลูกผักปลอดสารพิษ มีทักษะการใช้ชีวิต และจะสามารถสร้างรายได้ระหว่างเรียนได้ค่ะ ในการทำกิจกรรมในฐานนี้ นักเรียนจะได้ผักปลอดสารพิษกลับไปรับประทานที่บ้าน และยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนให้กับผู้ปกครองได้อีกด้วย กิจกรรมนี้นะคะจะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างครูกับนักเรียนได้เป็นอย่างดี รวมไปถึงสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนแล้วก็โรงเรียนนะคะ โดยการนำผักที่เราได้เนี่ยค่ะไปแจกจ่ายให้กับชุมชน และนักเรียนนะคะได้นำความรู้จากฐานนี้นะคะ ไปเผยแพร่ให้กับชุมชนหรือคนในครอบครัวค่ะ กิจกรรมในฐานนี้นะคะ นักเรียนจะได้เห็นคุณค่าของภูมิปัญญาในท้องถิ่น สืบสานพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่ 9 เรื่องการทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ และปลุกจิตสำนึกให้นักเรียนใช้ชีวิตอยู่อย่างพอเพียง ลดการใช้สารเคมีในการปลูกผัก เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโรงเรียนและชุมชนค่ะ ขอจบการถอดบทเรียนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ